ทศนิยมและการเปรียบเทียบทศนิยม ในชีวิตประจำวันเราพบการใช้จำนวนที่อยู่ในรูปทศนิยม decimal มากมาย เช่น ราคาสินค้าในห้างสรรพสินค้าราคาน้ำมันต่อลิตร ใบแจ้งค่าไฟฟ้า ใบเสร็จรับเงิน รวมถึงการนำเสนอข้อมูลตามสื่อต่างๆ จำนวนที่อยู่ในรูปทศนิยม เช่น สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปดสามห้า ประกอบด้วยสองส่วน คือส่วนที่เป็นจำนวนเต็มและส่วนที่อยู่หลังจุดทศนิยม โดยมีจุดทศนิยมคั่นระหว่างสองส่วนนั้น เลขโดดที่อยู่ในแต่ละหลักของ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปดสามห้า มีความหมายและมีค่าดังนี้ ค่าประจำหลักของทศนิยม ค่าสมบูรณ์ของทศนิยม ค่าสมบูรณ์ของทศนิยมใดๆหาได้จากระยะที่ทศนิยมนั้นอยู่ห่างจากศูนย์บนเส้นจำนวน เนื่องจากค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มใดๆหาได้จากระยะที่จำนวนเต็มนั้นอยู่ห่างจากศูนย์บนเส้นจำนวน เราจะใช้หลักการนี้หาค่าสมบูรณ์ของทศนิยมโดยใช้เส้นจำนวน ดังตัวอย่าง การเปรียบเทียบทศนิยม การเปรียบเทียบทศนิยมสองจำนวนที่ไม่เท่ากันสามารถใช้การลงจุดบนเส้นจำนวนเพื่อดูว่าจำนวนใดมากกว่าหรือจำนวนใดน้อยกว่าเช่นเดียวกับการเปรียบเทียบจำนวนเต็ม โดยใช้หลักการพิจารณาดังนี้ ตัวอย่างการเปรียบเทียบทศนิยม การบวกทศนิยม การบวกทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกด้วยทศนิยมที่เป็นจำนวนบวก ให้นำเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันหรือตำแหน่งเดียวกันมาบวกกัน โดยใช้วิธีเดียวกันกับการบวกจำนวนเต็มบวก ด้วยจำนวนเต็มบวก ซึ่งจะได้คำตอบเป็นทศนิยมที่เป็นจำนวนบวก การบวกกันของทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกกับทศนิยมที่เป็นจำนวนลบให้นำค่าสมบูรณ์ที่มากกว่าลบด้วยค่าสมบูรณ์ที่น้อยกว่า แล้วตอบเป็นทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกหรือจำนวนลบตามทศนิยมที่มีค่าสมบูรณ์มากกว่า การลบทศนิยม การหาผลลบของทศนิยมใดๆเราใช้ข้อตกลงเดียวกันกับที่ใช้ในการหาผลของจำนวนเต็ม คือตัวตั้งลบตัวลบเท่ากับตัวตั้งบวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบนั่น การคูณทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกด้วยทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกใช้วิธีการเดียวกับการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวก ซึ่งจะได้ผลคูณเป็นทศนิยมที่เป็นจำนวนบวก เราเคยหารทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกด้วยจำนวนนับ และหารทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกด้วยทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกมาแล้ว การหารทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกด้วยจำนวนนับโดยการตั้งหาร นิยมเขียนจุดทศนิยมเฉพาะของตัวตั้งและผลหาร ตำแหน่งของจุดทศนิยมของผลหารจะอยู่ตรงกับตำแหน่งของจุดทศนิยมของตัวตั้งเสมอ ดังตัวอย่างต่อไปนี้